ทางบ้านมีปัญหาเรื่องการเงิน สามีก็เลยต้องไปหารายได้พิเศษ วันหนึ่งก็มีพี่ที่รู้จักส่งรูปมานะคะ ว่าแฟน อ่ะ นั่งอยู่กับผู้หญิงก็เลยแบบทะเลาะกัน ลูกก็บอกว่าพ่อไม่รักไม่เป็นไรหนูรักแม่นะ
อืม
หนูไม่เลิกกับแม่หรอกอย่างเงี้ยเราแบบ
อืม
ทั้งขำทั้งร้องไห้อะ จนพ่อเขาป่วยเดินไม่ได้ เขาก็เลยพาพ่อมาให้หนูช่วยดูแล
เขาหยุดกับผู้หญิงคนนั้นหรือยังอะคะ?
ไม่ค่ะ สามีส่งไปบอกผู้หญิงคนนั้นว่าช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้ไปหานะ เอ่อ อดทนหน่อย เพราะว่าหลอกหนูให้ดูพ่อให้อย่างเงี้ย เราก็เห็นก็เลยทะเลาะว่าเราทำให้ทุกอย่างเลย แต่คำที่เขาตอบกลับมาคือ เขาไม่ได้ขอ เราโง่ไปช่วยเอง
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่